ต้องบอกว่าเธอคนนี้ค่ะนักร้องลูกทุ่งนะคะเจ้าแม่ศัลยกรรมค่ะอย่างดาวมยุรีนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเธอตัดสินใจทำศัลยกรรมหน้าเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตค่ะหลังจากที่เธอเองเนี่ยต้องบอกว่ามีปมมานานกว่า 20 ปีแล้วนะคะก่อนหน้านี้ค่ะในโลกออนไลน์เนี่ยก็พูดถึงกันอย่างมากค่ะหลังจากที่มีคลิปของดาวมยุรีนะคะโชว์ใบหน้าใหม่หลังจากที่เธอเนี่ยทำศัลยกรรมค่ะโดยการอัปเดต3วันเท่านั้นนะคะณตอนนั้นคนก็พูดถึงอย่างมากเลยค่ะจนตอนนี้คุณผู้ชมคะขอไม่อยู่นิ่งแล้วนะคะเพราะว่าดาวมยุรีเนี่ยตอบกลับแรงมากเลยค่ะหลังจากที่เธอเนี่ยถูกแซะในเรื่องของหน้าตาบอกว่าหน้าเหมือนตุ๊กตายางค่ะก็คือโพสต์กลางอินสตาแกรมส่วนตัวเลยนะคะแม้ว่าดาวเนี่ยจะออกมาอธิบายนะคะว่าเธอเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานหลายปีหลังจากที่หน้าเธอพังเพราะว่าหมอเถื่อนค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังที่จะฟื้นฟูกำลังที่จะกู้หน้าใหม่ก็เลยตัดสินใจทำศัลยกรรมอีกครั้งหนึ่งซึ่งรูปที่เธอถูกคอมเมนต์แรงๆอะค่ะเป็นรูปที่เธอเนี่ยโพสต์ตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะโดยเขียนแคปชั่นนะคะบอกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งอยากสวยก็ต้องศัลยกรรมสิคะ3เดือนกว่าผ่านไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดือนกว่าผ่านไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปหน้าก็เริ่มดีขึ้นสวยขึ้นและเมื่อ2วันที่แล้วค่ะก็คือวันที่ 25 ที่ผ่านมานะคะเธอเองเนี่ยก็ถูกคอมเมนต์แรงใต้โพสต์ค่ะบอกว่ามองแล้วทำไมเหมือนกับตุ๊กตายางเลยอะแน่นอนค่ะว่า งานนี้ไม่ขออยู่เฉยแล้วนะคะเป็นใครใครก็ทนไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างจะเซนซิทีฟเนาะเธอก็เลยเข้าไปตอบกลับทันทีค่ะบอกว่าก็คงจะต้องไปถามคุณหมอนะคะตุ๊กตายางแล้วยังไงอ่ะดิฉันชอบแล้วก็พอใจในหนังหน้านี้ค่ะตุ๊กตายางไม่สวยตรงไหนถ้าไม่สวยเนี่ยไม่งั้นคงไม่แบบคนคงไม่สร้างตุ๊กตายางมาแทนมนุษย์หรอกค่ะย้อนกลับไปดูหนังหน้าคุณด้วยนะคะว่าคุณเนี่ยสวยแค่ไหนโอ้โหเรียกได้ว่าก็ต้องฟาดแบบนี้แหละค่ะคือบางคนเนี่ยสักแต่ว่าเม้นสักแต่ว่าพูดเอาสนุกปากเอาอารมณ์ตัวเองว่านะคะเอาจริงๆเนี่ยไม่ว่าบุคคลนั้นจะรูปร่างหน้าตายังไงเราก็ไม่ควรไปบูลลี่เขาอยู่ดีค่ะเหมือนว่าเป็นการไปสร้างบาดแผลในใจเพิ่มให้กับคนอื่นเขาด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนคนนั้นกว่าจะผ่านมาจนถึงจุดนี้ได้ที่เรามองว่าเอ๊ะอย่างนั้นอย่างนี้กว่าเขาจะผ่านมาได้เนี่ยบางทีมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นค่ะ